ได้แรงจูงใจจากเหตุการณ์จริงหลายทศวรรษที่เรื่องนี้ไม่อาจถูกเปิดเผย ปี 1961 โซเวียตมีอาวุธนิวเคลียร์ทำลายล้างโลกได้ถึง 2 ครั้ง สหรัฐมีอาวุธนิวเคลียร์ทำลายล้างโลกได้ถึง 10 ครั้ง และทั้งสองชาติยังคงสร้างอาวุธเพิ่ม ผู้มีอำนาจทั้งสองฝ่ายคิดว่าสงครามคงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่และใครจะโจมตีก่อน หนังได้เริ่มเรื่องที่เรือดำน้ำลำหนึ่งของฝ่ายโซเวียต โดยมีกัปตันที่ชื่อว่าโปลินินมิคาอิล เขาได้สั่งให้ลูกเรือประจำตำแหน่งพร้อมรบ และเตรียมพร้อมที่จะปล่อยหัวรบจรวดนิวเคลียร์ หลังจากที่ทุกอย่างพร้อม และคำสั่งยิงได้รับการยืนยันจากมอสโก กัปตันโปลินินก็ได้สั่งยิงขีปนาวุธหมายเลข1ทันที โดยที่มีการนับถอยหลัง 16 วิ หลังจากเริ่มนับถอยหลัง พวกเขาก็ตรวจเจอตอร์ปิโดพุ่งเข้ามาที่พวกเขา กัปตันโปลินินจึงได้สั่งให้ดำน้ำลึกลง 50 เมตร และเร่งความเร็วเต็มที่ และในเวลาเดียวกัน หัวรบนิวเคลียร์ก็นับถอยหลังจนมาถึงศูนย์ แต่ก็เกิดการช็อต และทุกอย่างก็ลัดวงจรทั้งหมด ระบบจุดชนวนล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง กัปตันโปลินินจึงบอกจบการซ้อมรบ และที่ผ่านมามันก็เป็นแค่การซ้อมรบเท่านั้น นายพลที่คอยสังเกตการอยู่ก็ได้เข้ามาถามโปลินินว่าจะอธิบายยังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น กัปตันโปลินินก็ตอบสวนกลับไปนะครับว่าก็ให้ไปโทษไอ้พวกที่จัดซื้อที่เอาฉนวนห่วยๆมาใช้กับงานหนักๆแบบนี้ และควรจะแก้ไขก่อนที่จะออกรบจริง แต่นายพลก็บอกนะครับว่ายังไงเรือก็ต้องออกทะเลตามกำหนดก่อนสิ้นเดือน และมันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน ซึ่งตอนนี้เรือก็อยู่ที่อู่ต่อเรือ สภาพยังห่างไกลคำว่าเสร็จตัดมาที่มอสโก ท่านจอมพลและเหล่านายพลก็เรียกตัวกัปตันวอสติคอฟเข้ามาพบและรับทราบภารกิจ พวกเขาอยากให้กัปตันวอสติคอฟไปคุมงานให้เรือดำน้ำ K-19 สามารถปล่อยออกทะเลได้ตามกำหนด และนำเรือไปทดสอบความสมบูรณ์ของเครื่องจักรและระบบนำร่องที่ทะเลแบริ่ง หลังจากนั้นให้ลอดผ่านใต้น้ำแข็งไปบริเวณทดสอบการยิง และยิงขีปนาวุธทดสอบ ซึ่งกัปตันวอสติคอฟเขาก็แย้งไปนะครับว่าเรือยังไม่พร้อมทดสอบหนักขนาดนั้น แต่เหล่านายพลก็ไม่ฟังบอกว่าเรือพร้อมแล้ว และที่เหล่านายพลและท่านจอมพลอยากจะปล่อยเรือออกให้ได้ตามกำหนดก็เพราะว่ากลัวเสียหน้าให้กับพวกอเมริกัน เพราะพวกเขาได้ประกาศออกไปแล้วว่าเรือดำน้ำรุ่นใหม่ของพวกเขาจะพร้อมใช้งานภายในสิ้นเดือนนี้ กัปตันวอตติคอฟถูกสั่งให้เป็นกัปตันเรือแทนกัปตันโปลินิน และให้กัปตันโปลินินลดตำแหน่งลงมาเป็นผู้ช่วยกัปตันแทนตัดมาที่คาบสมุทรโคลา กัปตันวอตติคอฟก็ได้เดินทางมาถึงอู่ต่อเรือ K-19 และพอมาถึงเขาก็ได้เข้าสำรวจภายในเรือทันที โดยที่ให้กัปตันโปลินินเป็นไกด์พาทัวร์ ถึงแม้โปลินินเขาจะถูกลดตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วย แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร และเต็มใจที่จะรับใช้โซเวียตอยู่แล้ว เขาอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ และหลังจากที่ได้เดินสำรวจภายใน ดูเหมือนว่าเรือจะยังไม่มีอะไรสมบูรณ์สักอย่าง พวกเขาเดินจนมาถึงห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานให้กับเรือลำนี้ แต่พอมาถึงก็เจอเข้ากับเรือโทยาชิน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องปฏิกรณ์นอนหลับเนื่องจากความเมา จึงทำให้กัปตันวอตติคอฟนะครับไล่ออกทันที และให้หาคนอื่นมาทำแทน โปลินินเขาก็บอกกับกัปตันวอตติคอฟว่ายาชิน เป็นเจ้าหน้าที่เครื่องปฏิกรณ์ที่เก่งที่สุดของกองทัพเรือ และก็ไม่เคยเมาในขณะปฏิบัติหน้าที่มาก่อน จึงขอให้โอกาสอีกสักครั้ง แต่กัปตันวอตติคอฟก็ไม่สนใจ แถมยังเร่งกับโปลินินอีกว่าเรือต้องพร้อมออกสู่ทะเลภายใน 2 อาทิตย์ ถึงโปลินินจะบอกว่าเรือยังไม่พร้อมก็ตาม ครบ 2 อาทิตย์ ถึงวันที่ต้องปล่อยเรือออกสู่ทะเลตามกำหนดเหล่าทหารได้มาทำพิธีปล่อยเรือ แต่ก็เหมือนจะมีรางร้ายตั้งแต่วันแรก เพราะขวดแชมเปญที่เขาโยนใส่เรือเพื่อทำพิธีเปิด ขวดดันไม่แตกซะงั้น หลังจากทำพิธีเสร็จเหล่าลูกเรือก็ได้เตรียมขนเสบียงต่างๆ ขึ้นเรือเพื่อที่จะออกสู่ทะเล เรือโทวาดินลัสซิงโกเจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องปฏิกรณ์คนใหม่ ก็ได้เข้ามารายงานตัว เพื่อทำหน้าที่แทนยาชินที่โดนไล่ออกไป และวาดินนะครับเขาก็ไม่เคยประจำการบนเรือมาก่อน และในเวลาเดียวกันหมอที่ต้องมาประจำการบนเรือ ก็โดนรถชนตายไปซะก่อนอีก จึงต้องหาหมอคนใหม่มาประจำการแทน ตั้งแต่มีการสร้างเรือลำนี้มา ยังไม่ได้ออกไปรบก็มีคนตายเป็น10 คนแล้วครับ เรือได้ออกสู่ทะเล กัปตันวอสซิคอฟเขาก็ได้สั่งให้ดำน้ำลึกลง 50 เมตร หลังจากนั้นเขาก็ได้สั่งให้มีการฝึกซ้อมเพื่อทดสอบความสามารถของลูกเรือ เพื่อมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น และเนื่องจากที่กัปตันวอสซิคอฟนะครับเขาเป็นนายทหารที่เข้มงวดจริงจังกับคำสั่งทุกระเบียบนิ้ว และผลการทดสอบของเหล่าลูกเรือก็ทำออกมาไม่ค่อยดีเท่ากับที่เขาคาดหวังเอาไว้ หลังจากนั้นแต่ละวันลูกเรือก็เลยต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักแทบไม่ได้หยุดพักผ่อนกันเลยทีเดียว แถมในระหว่างฝึกซ้อมก็มีลูกเรือบาดเจ็บทั้งสองคนทำให้เหล่าลูกเรือก็เริ่มไม่ค่อยชอบกัปตันวอสซิคอฟกันแล้ว เรือได้เดินทางเข้าใกล้ตำแหน่งทดสอบการยิงขีปนาวุธ ซึ่งพวกเขาก็มาถึงเร็วกว่ากำหนดการ เมื่อมาถึงเร็ว กัปตันวอสซิคอฟก็ได้สั่งให้ซ้อมดำลึกลงฉุกเฉิน โดยที่เขาสั่งให้ดำลึกถึง 300 เมตร โปลินินก็ได้เตือนเขานะครับว่าถ้าดำลึกเกิน 250 เมตร เรืออาจจะโดนแรงอัดแหลกได้ แถมยังเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นอีกด้วย แต่กัปตันก็ไม่สนใจฟัง เพราะเขาอยากจะทดสอบสมรรถนะของเรือลำนี้ โดยที่เรือก็สามารถดำลงจนมาถึงระยะ 300 เมตรจนได้ แต่ก็โดนแรงอัดเล่นงาน จนเกิดรอยยุบอยู่เหมือนกัน หลังจากเอาเรือลงสู่กัปตันวัสซิคอฟนะครับก็ได้สั่งให้เอาเรือขึ้นสู่ผิวน้ำฉุกเฉิน โดยที่โปลินินก็เตือนอีกว่า ไม่ควรเอาเรือขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยความเร็วผ่านชั้นน้ำแข็งแบบนี้ และแน่นอนครับกัปตันเขาก็ไม่ฟังเช่นเคย เรือได้ขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว และด้านบนนะครับก็เป็นชั้นน้ำแข็ง มีคำสั่งให้เตรียมพร้อมรับแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นเรือก็ได้กระแทกเข้ากับน้ำแข็ง และก็ทะลุขึ้นผิวน้ำแข็งได้สำเร็จ ลูกเรือนะครับทุกคนก็โล่งอก ส่วนโปลินิน พอทุกอย่างสงบเขาก็ได้เดินออกจากห้องบังคับการทันทีเพราะเขาก็ไม่พอใจนะครับที่กัปตันวัตติคอบเอาชีวิตลูกเรือทุกคนไปเสี่ยง กัปตันวัตติคอบหลังจากที่สามารถเอาเรือโผล่ขึ้นผิวน้ำแข็งได้ เขาก็ได้สั่งให้เตรียมพร้อมในการทดสอบการยิงขีปนาวุธทันที พอทุกอย่างพร้อมเขาก็ได้สั่งยิงเวลาได้นับถอยหลัง15 วินาทีลูกเรือต่างพากันลุ้นนะครับให้การยิงผ่านไปได้ด้วยดีเวลานับถอยหลังจนมาถึงศูนย์ระบบทุกอย่างทำงานปกติและขีปนาวุธก็ถูกยิงออกไปได้สำเร็จหลังจากที่ได้รับการยืนยันว่าการทดสอบยิงประสบความสำเร็จทุกคนก็ต่างดีใจหลังจากที่ทดสอบการยิงขีปนาวุธได้สำเร็จลุล่วงกัปตันก็ได้เดินมาหาโบลินินและต่อว่าเขาในเรื่องที่ไม่ยอมอยู่ปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งและกัปตันก็จะรายงานเรื่องนี้ให้กับกองบัญชาการรู้อีกด้วยส่วนโปลินินเขาก็บอกกับกัปตันนะครับว่าเขาก็จะรายงานเหมือนกันที่กัปตันเอาลูกเรือทุกคนไปเสี่ยงกับเรื่องที่ไม่จำเป็นแต่กัปตันก็บอกนะครับว่าที่เขาต้องทดสอบขีดความสามารถของเรือและก็เหล่าลูกเรือก็เพราะตอนสู้รบจริงมันจะหนักกว่านี้มากตัดมาที่ลูกเรือหลังจากที่ภารกิจทดสอบการยิงขีปนาวุธสำเร็จพวกเขาก็ได้ออกมาจากเรือและพากันมาเตะฟุตบอลกันบนน้ำแข็งอย่างสนุกสนานด้วยความสบายใจที่ภารกิจพวกเขาสำเร็จหลังจากนั้นก็ได้ถ่ายรูปหมู่กันส่วนทางด้านกัปตันวัตติคอกตอนนี้เขาก็ได้รับคำสั่งใหม่มาจากกองบัญชาการที่มอสโกโดยที่ทางมอสโกจะให้พวกเขาคอยอยู่คุมเชิงตลอดแนวชายฝั่งแถบตะวันออกของสหรัฐหลังจากนั้นกัปตันก็ได้เรียกโปลินินมาวางแผนเส้นทางและก็มีคำสั่งให้นำเรือดำลงเรือได้มุ่งหน้าไปยังจุดเฝ้าระวังส่วนทางลูกเรือหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมกันอย่างหนักช่วงระหว่างเดินทางก็เป็นช่วงที่เหล่าลูกเรือได้โอกาสพักผ่อนและการเดินทางก็เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่อยู่ๆนะครับเตาปฏิกรณ์ก็เกิดมีรอยรั่วสัญญาณเตือนดังขึ้นไปทั่วลำเรือกัปตันวัตติคอฟก็ได้เดินออกมาจากห้องพักและสอบถามกับโปลินินนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นโปลินินก็แจ้งว่าช่องถ่ายความเย็นของเตาปฏิกรณ์ช่วงท้ายลำเรือเกิดรอยรั่วและแกนในกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆให้ยกเลิกทำภารกิจทันทีแต่กัปตันก็ยังคงไม่ยกเลิกภารกิจและถามหาคนรับผิดชอบเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์ซึ่งโปลินินนะครับก็เริ่มโมโหพอพูดอะไรไปก็ไม่เคยฟังและบอกว่ามอสซิคอฟอเล็กไซเป็นคนรับผิดชอบและอีกคนก็คือโลโทวาดินและซินโกเจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องปฏิกรณ์คนใหม่ที่ยังไม่ผ่านการทดสอบคนที่กัปตันนะครับรับลงเรือมาด้วยนั่นแหละกัปตันวัตติคอฟที่ได้ยินก็ถึงกับ stun ไป5วิหลังจากนั้นกัปตันก็ได้สั่งให้เอาเรือขึ้นสู่ผิวน้ำและรีบหาวิธีแก้ทันทีแต่เนื่องจากรอยรั่วนะครับมันอยู่ในพื้นที่ปิดตายไม่สามารถเข้าถึงได้การแก้ไขปัญหาเลยทำได้ยากมากตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆและถ้าสูงขึ้นแตะ 1,000 องศาก็อาจจะระเบิดแถมบนเรือมีหัวรบนิวเคลียร์อีกแรงระเบิดที่ฮิโรชิมาคงจะชิดซ้ายไปเลยเมื่อรู้แบบนั้นทุกคนจึงต้องรีบวางแผนเพื่อที่จะแก้ปัญหามอสซิคอฟซึ่งทำหน้าที่เป็นต้นหนจึงได้เสนอว่าปกติจะใช้น้ำกลั่นบริสุทธิ์เป็นตัวให้ความเย็นและบนเรือก็มีน้ำจืดกว่า30 ตันดัดแปลงท่อส่งน้ำภายในเรือต่อเข้ากับแกนกลางของเตาปฏิกรณ์ก็น่าจะช่วยได้หลังจากที่โปลินินดูแผนผังเรือ จึงได้เสนอแผนนี้ให้กับกัปตัน แต่ก็มีลูกเรือบางคนนะครับที่บอกว่าให้จมเรือทิ้ง และให้ทุกคนขึ้นแพชูชีพแต่กัปตันก็บอกนะครับว่าเขาจะไม่ยอมสละเรือให้ทำตามแผนของมาซิคอฟและให้รอคำสั่งจากกองบัญชาการอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งปัญหา เนื่องจากเสาสัญญาณระยะไกลของเรือ เสียหายจากการดำน้ำจึงทำให้ไม่สามารถติดต่อทางกองบัญชาการได้ พวกเขาเหลือแค่วิทยุฉุกเฉินระยะใกล้ซึ่งติดต่อได้ในระยะ 100 กิโลเท่านั้น และตอนนี้ความร้อนของแกนกลางก็พุ่งขึ้นสูงถึง 400 องศาแล้ว ทุกคนจึงต้องทำงานแข่งกับเวลา กัปตันได้มาที่ห้องเครื่องปฏิกรณ์เพื่อแบ่งการทำงาน โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ทีม เพื่อเข้าไปเชื่อมท่อในห้องเตาปฏิกรณ์ แต่คนที่เข้าไปอาจจะโดนผลกระทบจากรังสี แต่ละทีมจึงให้เข้าไปทำแค่ 10 นาทีแล้วออกมา ทีแรกโปลินินจะอาสาเข้าไปซ่อมเป็นทีมแรก แต่กัปตันไม่ยอม บอกต้องมีผู้ช่วยคอยบัญชาการ มอสซิคอฟกับอนาตูลีน จึงอาสาที่จะเข้าไปเป็นทีมแรกแทน และกัปตันก็ได้ให้วาลินนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเครื่องปฏิกรณ์คนใหม่นั่นแหละ เข้าไปเป็นทีมที่ 3 เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย หลังจากที่เตรียมทุกอย่างครบ ทีมแรกก็พร้อมที่จะเข้าไปทำงาน แต่บนเรือดันไม่มีชุดกันรังสีอยู่เลย เนื่องจากที่คลังของกองทัพนะครับของหมดจึงได้ส่งชุดกันเคมีมาให้แทน ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากชุดกันฝนหรอก แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ถอยไม่ได้ละครับ เพราะตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ทีมแรกก็ได้เข้าไปทำการซ่อมแซมท่อส่งน้ำเพื่อต่อเข้ากับเตาปฏิกรณ์พวกเขาทำงานจนครบ 10 นาที ด้านนอกก็ได้ส่งทีมที่ 2 เข้ามาเปลี่ยน และพอทีมแรกออกมาจากห้อง สภาพของพวกเขาก็ดูเย็นมาก ผิวหนังผุพองเป็นผื่นแดง แถมยังอาเจียนออกมาอีก วาดินที่เห็นก็ถึงกับกลัว เพราะเขาจะต้องเข้าไปเป็นทีมต่อไป ทีมที่ 2 ได้เข้าไปซ่อมจนครบ 10 นาที และทีมที่ 3 ก็ต้องเข้าไปเปลี่ยน แต่วาดินกลับกลัวมากและไม่กล้าเข้าไปโวเลลอฟนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าของพวกเขาจึงได้เข้าไปทำหน้าที่แทน ทีมที่3นะครับก็สามารถเข้าไปเชื่อมต่อท่อ และเปิดวาล์วน้ำได้สำเร็จ หลังจากนั้นอุณหภูมิของเตาปฏิกรณ์ก็เริ่มลดลง สถานการณ์เริ่มกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง แต่สภาพของผู้เสียสละทั้ง 6 คนนะครับก็อาการสาหัสอย่างมาก เพราะโดนรังสีเข้าไปเต็มๆ กัปตันได้สั่งให้มุ่งหน้ากลับฐาน แต่เรือใช้ความเร็วได้แค่ 5 น็อตเท่านั้น คงเป็นชาตินะครับกว่าจะถึง หลังจากที่เดินทางกันได้สักพักใหญ่เหล่าลูกเรือก็เริ่มหิวโซ เพราะอาหารสดบนเรือโดนรังสีเจือปนไปหมดแล้ว พวกเขาก็จะเหลือแค่อาหารกระป๋องบางส่วนเท่านั้นที่สามารถกินได้ ตอนนี้รังสีก็เริ่มกระจายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ กัปตันได้สั่งให้ลูกเรือนะครับไปด้านบนของเรือ ให้อยู่ห่างจากรังสีให้มากโปลิดินนะครับเขาก็ได้บอกกับกัปตันนะครับว่าฐานทัพนาโต้อยู่ห่างออกไปแค่ 160 กิโลเท่านั้น น่าจะเดินทางไปที่นั่นนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือกับพวกอเมริกัน แต่กัปตันก็บอกนะครับว่าเขาจะไม่ยอมสละเรือและลูกเรือให้กับเหล่าศัตรู ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น โดยกัปตันคิดว่าถ้ายังคงอยู่เส้นทางเดิม และทางบัญชาการไม่สามารถติดต่อ K-19 ได้ เขาจะส่งคนมาช่วยเอง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทั้งหมดจะตายเพราะรังสีก่อนหรือเปล่า ไม่นาน พวกเขาก็ตรวจเจอเรือพิฆาตลำหนึ่งนะครับไม่ไกลจากพวกเขามา เหล่าลูกเรือที่อยู่ด้านบน ก็เห็นเฮลิคอปเตอร์บินตรงมาหาเรือของพวกเขา ทั้งหมดต่างดีใจ เพราะคิดว่าทางกองบัญชาการคงส่งคนมาช่วยแล้ว แต่ที่ไหนได้ เรือพิฆาตกับเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นฝ่ายของอเมริกัน และทางกัปตันเรือของอเมริกันก็ติดต่อมาทาง K-19 บอกว่าพวกเขายินดีที่จะช่วย แต่กัปตันวัซิคอฟเขาก็ตอบกลับไปว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือ ตอนนี้กัปตันกับโปลินินก็เริ่มทะเลาะกันนะครับโปลินินเขาอยากให้สละเรือเพื่อที่จะรักษาลูกเรือเอาไว้ แต่กัปตันวัซิคอฟนะครับเขาก็ไม่ยอม และบอกว่าถ้าขอความช่วยเหลือจากอเมริกัน อเมริกันอาจจะได้ข้อมูลและเทคโนโลยีของเรือไป ซึ่งเขายอมไม่ได้ และถ้าทำแบบนั้นก็เหมือนขายชาติ สถานการณ์ตอนนี้เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆ ตรวจพบรังสีทุกตอนของลำเรือ และยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้วาดินตรวจพบรอยรั่วจากรอยเชื่อมที่พวกเขาได้เชื่อมเอาไว้ที่เตาปฏิกรณ์ทำให้อุณหภูมิแกนกลางของเตาปฏิกรณ์กลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง เมื่อเป็นแบบนั้นกัปตันก็ได้สั่งให้ลูกเรือทุกคนกลับลงมาประจำตำแหน่ง เตรียมพร้อมที่จะดำลงฉุกเฉิน แต่ก็มีลูกเรือคนหนึ่งนะครับที่เขาไม่ยอมกลับลงไป และเขาก็ได้กระโดดออกจากเรือทันที เพราะเขารู้ว่าถ้าดำลงไปนะครับทุกคนก็อาจจะตายกันหมด ส่วนทางด้านห้องเตาปฏิกรณ์วาดินเขาก็ได้รวบรวมความกล้า และเข้าไปเชื่อมรอยรั่วด้วยตัวเองคนเดียว ส่วนลูกเรือนะครับเนื่องด้วยความกลัวก็เกิดความโกลาหลขึ้น จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่ห้องเก็บตอร์ปิโดที่ส่วนหัวเรือโปรินินจึงรีบวิ่งไปควบคุมเหตุการณ์ สถานการณ์ตอนนี้ยิ่งเลวร้ายหนักไปกว่าเดิม ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการของเรือ พี่หนวดกับตัวแทนพรรคซึ่งตัวแทนพรรคนะครับเขาก็มีอำนาจที่จะสั่งปลดกัปตันได้ ถ้าเกิดกัปตันละเลยในการทำหน้าที่ แต่ดูเหมือนว่ากัปตันวัตติคอบเขาจะไม่ได้ละเลยต่อการทำหน้าที่ แต่ทั้งคู่แค่ไม่ถูกใจกับคำสั่งของกัปตันซะมากกว่า ทั้งคู่อยากจะออกจากเรือ และให้อเมริกาช่วย พี่หนวดกับตัวแทนพรรคจึงได้เข้ายึดอำนาจและให้โปลินินเข้ามารับหน้าที่กัปตันเหมือนเดิม แต่โปลินินนะครับเขาก็ไม่เอาด้วย และสั่งให้จับกุมทั้งสองคนไปคุมขัง ในข้อหากบฏและคืนอำนาจให้กัปตันวัตติคอบหลังจากได้อำนาจคืน กัปตันวัตติคอบเขาก็ได้ประกาศให้ลูกเรือได้ทราบถึงสถานการณ์ ว่าตอนนี้ต้องเจอกับสภาพการจนตรอกไม่สามารถควบคุมเตาปฏิกรณ์ได้ อาจจะเกิดการระเบิดขึ้น และจะส่งผลให้หัวรบนิวเคลียร์ที่อยู่บนเรือออกไปที่ไหนก็ได้ และมันอาจจะไปทำลายเรือของเหล่าอเมริกันที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร จากฐานทัพนาโต และเนื่องด้วยสถานการณ์ความตึงเครียดของทั้งสองประเทศ อาจจะทำให้เกิดการโจมตีแผ่นดินแม่ เพื่อเป็นการแก้แค้นอย่างรุนแรง ดังนั้นจึงควรที่จะดำลงเพื่อซ่อมเครื่องปฏิกรณ์แต่ครั้งนี้ไม่มีการรับประกันใดๆว่าจะสำเร็จ เมื่อเหล่าลูกเรือได้ฟังกัปตันพูดลูกเรือทุกคนก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ และเสียสละตัวเองเพื่อแผ่นดินแม่ และพร้อมที่จะดำลงทำตามคำสั่งของกัปตัน หลังจากที่ลูกเรือทุกคนพร้อม กัปตันก็ได้สั่งให้นำเรือดำลง และได้ติดต่อหาวาดินที่ห้องเครื่อง เพื่อที่จะหาวิธีแก้ แต่แน่นอนครับไม่สามารถติดต่อได้อยู่แล้ว เพราะวาดินเขาได้เข้าไปที่ห้องเตาปฏิกรณ์เพื่อที่จะเชื่อมรอยรั่วเองคนเดียว โดยที่ไม่ได้บอกใครเลย ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 18 นาที ที่วาดินได้เข้ามาทำการเชื่อมรอยรั่วทำให้เขาโดนผลกระทบจากรังสีเต็มๆประสาทตาโดนทำลาย จนทำให้เขามองไม่เห็น แต่เขาก็สามารถเชื่อมรอยรั่วได้สำเร็จ แต่ก็หมดแรงไม่สามารถเดินไหว บวกกับตาที่เขามองไม่เห็น จึงทำให้ไม่สามารถออกมาจากห้องได้ แต่ก็โชคดีครับที่กัปตันได้เดินมาตามเขา และก็ได้เข้ามาช่วยให้ออกไปด้านนอกได้ทัน หลังจากที่รอยเชื่อมถูกปิด อุณหภูมิแกนกลางของเตาปฏิกรณ์ก็เริ่มกลับมาเย็นขึ้นอีกครั้ง เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น กัปตันจึงได้สั่งให้เอาเรือดำน้ำขึ้นที่ผิวน้ำอีกครั้ง และคราวนี้กัปตันวัตติครอปตัดสินใจที่จะติดต่อเรือของอเมริกัน เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ และเขาก็ได้เดินไปพูดกับลูกเรือนะครับ ว่าเขาหวังว่าจะเจอกับเรือฝ่ายของตัวเอง แต่สถานการณ์มันเลวร้าย รังสีได้กระจายไปทั่วลำเรือ เขาจำเป็นต้องให้อเมริกันช่วย และบอกให้ลูกเรือทุกคนนะครับเตรียมสละเรือ กัปตันวัตติคอปได้บอกให้โปลินินพาลูกเรือทุกคนขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อเตรียมสละเรือ และให้บอกเขาเมื่อลูกเรือทุกคนขึ้นแพชูชีพได้หมดเขาจะได้จมเรือทิ้งเพื่อไม่ให้พวกอเมริกาได้เรือไป แต่โปลินินนะครับเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำแบบนั้นแล้ว เพราะเรือดำน้ำ S-270 ของโซเวียตอีกลำได้ตรวจเจอสัญญาณของพวกเขา และได้เข้ามาช่วยเหลือ ตังก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยครับ สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะจบลง แต่ทางมอสโกก็ได้ฝากข้อความมากับเรือ S-270 ว่าไม่ให้กัปตันและลูกเรือ K-19 สละเรือ และจะส่งเรือนะครับมาลากพวกเขากลับฐาน แต่ถ้าทำตามมอสโกบอกเหล่าลูกเรือก็คงโดนรังสีตายกันหมด กัปตันวอติคอฟจึงต้องขัดคำสั่ง และให้ลูกเรือสละเรือ และไปขึ้นเรือ S-270 แทน แล้วค่อยลาก K-19 กลับไปแบบเปล่าๆ และแน่นอนครับ เมื่อขัดคำสั่งกัปตันวัติคอฟเมื่อเดินทางถึงฝั่ง เขาก็ถูกคุมขังและขึ้นศาลทหารเพื่อสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตัดมาในปี 1989 ที่มอสโก กัปตันเรือ K-19 ถูกตัดสินให้พ้นผิดและไม่เคยบัญชาการเรือดำน้ำอีกเลย เขากับลูกเรือที่รอดชีวิตสาบานว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไปชั่วชีวิต 7 คนที่เข้าไปซ่อมเครื่องปฏิกรณ์เสียชีวิตหลังจากกลับไปถึงบ้านไม่กี่วัน ไม่กี่ปีให้หลังอีก 20 รายก็ได้เสียชีวิตจากรังสี จวบจนคอมมิวนิสต์ล่มสลาย ผู้รอดชีวิตจึงมีโอกาสได้ไว้อาลัยให้กับเหล่าสหาย และเอ่ยปากถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันมาจนจบ แล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ